สวัสดีค่ะพี่อุ๋มค่ะ สวัสดีค่ะน้องอิ๋มค่ะ คลิปนี้น้องอุ๋มอิ๋มตั้งใจเฮ็ด เพื่ออยากสิบันทึกไว้ในความทรงจำ เอาไว้เตือนใจ อยากสิจำได้ตลอดไป ว่าน้องอุ๋มอิ๋มเกิดในรัชกาลที่ 9 ที่มีพระมหากษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลก ที่คนไทยเอิ้นว่าพ่อของแผ่นดิน พ่อหลวงเสด็จสวรรคตวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2559 นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของคนไทย คนไทยเสียขวัญเสียกำลังใจ คือจั่งขาดแสงไฟนำทาง น้ำตาคนไทยไหลนองทั่วแผ่นดิน เฮ็ดให้น้องอุ๋มอิ๋มได้ฮู้ว่า คนไทยจงรักภักดีต่อพ่อหลวงส่ำใด คนไทยซาบซึ้งในมหากรุณาธิคุณพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุด ตลอดเวลา 70 ปี พ่อหลวงทำงานหนักเพื่อความอยู่ดีกินดี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนของพระองค์ พ่อหลวงเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแรงบันดาลใจ เฮ็ดให้น้องอุ๋มอิ๋มอยากทำความดี อยากทำหน้าที่ของตนเองให้ดี อยากทำดีต่อสังคม อยากใช้ชีวิตแบบพอเพียง สิ่งที่เฮาทุกคนต้องทำในตอนนี้ ก็คือเฮาคนไทยต้องฮักกัน สามัคคีกัน น้องอุ๋มอิ๋มอยากให้เซาทะเลาะกัน เซาโทษว่าเป็นนำคนนั้นคนนี้ อย่าเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่ ให้อภัยกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ตอนนี้คงบ่มีไผมาบอกเฮาได้ เฮาทุกคนต้องบอกตนเองให้ได้ เพื่อพ่อหลวงของเฮา เพื่อประเทศไทยของเฮานำ มื้อนี้ไปก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ